ข่าวดีสำหรับคนที่อยู่แถวรังสิต ใครที่กำลังมองหาหลังคาและกำลังสร้างบ้านดูคลิปนี้เลยครับ homesmart dot me แหล่งรวมหลังคาและวัสดุก่อสร้างมากมาย มีโชว์รูมอยู่ที่รังสิตถนนคลองหลวงนะครับ เลยวัดธรรมกายมาหน่อย ตอนนี้เขามีปั๊มพีทีมาเปิดใหม่จะอยู่ใกล้ๆกันเลยครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาไปดูข้างในกันว่ามีหลังคาอะไรบ้างไปดูกันเลย เรามีหลังคามากมายหลายชนิดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหลังคาคอนกรีต หลังคาลอนคู่ หลังคาแผ่นเรียบ หลังคาเซรามิก เริ่มต้นกันด้วย เอส ซี จี ครับ ใครที่ชอบแบรนด์นี้หรือใช้แบรนด์นี้อยู่แล้วก็สามารถเข้ามาดูตัวอย่างสีที่โชว์รูมเราได้เลยนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นแบรนด์ ที พี ไอ จุดเด่นของหลังคาเขาก็จะมีหลังคาคอนกรีตแบบลอนและแบบเรียบนะครับ ใครชอบสีสันสดใสและสีขาวแนะนำเลยครับแบรนด์นี้ ต่อมาก็จะเป็นแบรนด์ห้าห่วงนะครับ ใครที่ชอบหลังคาลอนคู่ แบรนด์นี้ก็จะมีให้เลือกหลายสีเลยนะครับ สีโดดเด่นจนเพื่อนบ้านสงสัย ต่อมานะครับก็จะเป็นแบรนด์โอลาน จะโดดเด่นในเรื่องหลังคาคอนกรีตแผ่นเรียบ หลังคาคอนกรีตแผ่นลอน แล้วก็หลังคาแผ่นลอนต่างๆ และเขามีแผ่นใสด้วยนะครับ และต่อมาก็จะเป็นแบรนด์ตาเพชรนั่นเอง เรามีให้เลือกมากมายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไม้สังเคราะห์ บอร์ด ไม้ตกแต่ง ไม้พื้น นี่เลยครับ ไปดูกัน ไม่ว่าจะเป็นไม้ระแนงไว้บังตา ทำที่จอดรถ หรือว่าเป็นไม้พื้นไว้สำหรับปูพื้น แล้วก็จะเป็นไม้ตกแต่ง เรามีครบจบครับ แล้วเราก็ยังมีหลังคาให้เลือกมากมายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหลังคาคอนกรีต หลังคาแผ่นเรียบ หลังคาลอนคู่ หลังคาจัตุรอน เรามีครบจบครับ มีให้เลือกหลายสี สามารถเข้ามาดูกันก่อนได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นบอร์ด ไม้ เรามีครบเลยครับ ใครที่สร้างบ้านแล้วต้องการหาวัสดุเพิ่มเติม เรามีครบจบในที่เดียวเลยครับ หรือใครที่อยากสร้างบ้านเองนะครับ เรามีบริการโครงหลังคาสำเร็จรูปพร้อมสร้างบ้านให้ในตัวเลยครับ ครบจบในที่เดียว สามารถเข้ามาสอบถามได้เลย เรามีทีมงานคอยดูแล และให้คำปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องบ้านและวัสดุก่อสร้าง ครบจบในที่เดียว homesmart dot me